สวัสดีค่ะนะคะท่านผู้ชมนะคะ เอฟ ซี นะคะทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะช่องเอื้อยเขียวพารวยนะคะแนวทางหวยลาวพัฒนาเซียนใบ้นะคะเซียนใบ้งวดที่ผ่านมาปัง สามตัวโต๊ดนะคะเก้าสามสอง นะคะสองงวดวัน แปดเก้าศูนย์ หนึ่งหกห้านะคะ ชุด เด่นในตารางนะคะของเซียนนะคะเด่นแปดโอ้ งวดนี้สูงนะคะเลขเซียนสูง หนึ่งเก้าห้า ศูนย์แปดเก้าแปดเก้าศูนย์ ศูนย์แปดเก้า เออเก้าหก เก้าหกแปดหก ศูนย์ ชุดสี่ตัว ชุดสี่ตัวหนึ่งเก้าศูนย์หก สองตัวล่างนะคะหนึ่งเก้าหนึ่งหก เด่นแปดนะคะรองที่เลขเก้านะคะหนึ่งเก้าห้านะคะชุดสามตัวบน ศูนย์เก้าแปด หนึ่งหกศูนย์นะคะอีกหนึ่งคู่นะคะหนึ่งคู่แปดเก้าเก้านะคะ แอดบริลุ่งนะคะ นะคะแปดเก้าเก้า ตัวที่นะคะเซียนวาง หกนะคะหกเซียนวางตัวสุดท้ายงวดก่อนเซียนวางสาม นะคะสามและสองวันนี้หกและ และศูนย์นะคะสังเกตเบื้องเด้อนะคะ ท่านผู้ชมก็นะคะพิจารณานะคะชื่นชอบแนวทางนะคะสองเซียนใบ้นะคะตามนะคะไม่ชอบผ่าน นะคะนะคะก็ขอให้โชคดีนะคะมีโชคลาภงวดนี้เซียนมั่นใจนะคะเหมือนเดิมนะคะเด่นแปดร่องเก้าเก้า